นี่เป็นช่องพากย์มังงะน้องใหม่ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะครับ ขอฝากช่องไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ย เยอะเยอะ เยอะบ้านะนี่แก แกรู้ได้ยังไงกันนะ รู้ได้ยังไงงั้นเหรอเพราะว่าฉันไม่โง่ที่ใช้ทักษะล่องหนบนพื้นทรายแบบนี้หรอกนะ บายไอ้เจ้านี่มันจะแข็งเกินไปแล้วให้ตายซิ แนวหน้าของพวกเราได้ตายไปหมดแล้วเอาไงดีอะรีบหนีกันดีกว่าว่า อี บ้าจริง โอ้ยแน่ไอ้เจ้าพวกไร้ประโยชน์เอ้ย ถ้างั้นฉันก็จะฆ่าแกด้วยมือของฉันเองนี่ละเฮ้ย เออ <laughs> แต่หาว่าแกคิดว่าจะสามารถทำได้แล้วก็เข้ามาลองดูสิเฮ้ย คุณได้เปิดใช้งานตาประทับวิญญาณคราม เอออะไรกันนะหัวกะโหลกพวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ย ไม่ไม่นะ ไอ้เจ้าพวกนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยไปตายซะ สมัน สาม สอง หนึ่ง เยอะเยอะ ฮะก็อย่างที่คิดเลยนะ ไม่ว่ายังไงแล้วของเก่านี่มันก็ช่างคุ้นมือที่สุดแล้วล่ะ ยอดผู้ชมปัจจุบันสามร้อยสองเพิ่มเป็นห้าร้อยห้าสิบแปด เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเอฟเฟกต์นั่นมันสุดยอดมากเลยต้องเติมเงินมาแน่ๆเลยเจ้านั่นน่ะนะ ฮะพวกเรามาจุดพลุฉลองกันดีกว่านะ ให้ตายเซ่บอกว่าจะแยกชิ้นส่วนคนอื่นแต่ว่าตัวเองกลับโดนแยกไปชิ้นชิ้นแทนซะเนี่ย นี่แน่ว่าแต่ท่านแทบท่านน่ะอยากจะได้ลูกหาบไหมหรือเป็นเด็กข้างไข่ก็ได้นะ ผู้เล่นของเฟยหูได้ออกจากห้องไลฟ์สดแล้ว เยอะ ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วย บ้านะคนของฉันตายหมดเลยงั้นเหรอนี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เจอมันเพียงไม่กี่วันแต่ทำไมตอนนี้มันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้กันนะ แบบนี้มันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเรากำลังต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่มาจากขุมนรกอยู่เลยโถ่ย ฮะ เยอะได้ได้โปรดได้โปรดเธออย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉัน ตอนนี้เนี่ย มันถึงตาของแกที่ต้องลิ้มรสความสิ้นหวังอย่างเต็มที่แล้วล่ะนะตายซะ มันจบแล้วล่ะ ให้ตายสิเกือบลืมไปเลยนะ เฮ้ย เอาล่ะคราวนี้ดูเหมือนว่ามันจะเงียบลงหน่อยแล้วล่ะไอ้เจ้าพวกแมลงเอ้ย และภาพก็ตัดไปณคฤหาสน์สุดหรูบนที่สูงณที่ใดที่หนึ่งณดาวบลูสตาร์ เอ้ยตายเซ่ทำไมท่านเทพคนนั้นถึงได้ระเบิดแม้กระทั่งแมลง live stream ด้วยเล่าฉันมองไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้มีใครรู้บ้างหรือเปล่านะว่าท่านเทพคนนั้นเขาเป็นใครกันแน่ล่ะเนี่ย เน่เน่เน่ฉันรู้นะท่านเทพคนนั้นน่ะก็คือคนที่ไปฆ่าหมาป่ายักษ์มรณะคนนั้นนั่นไงเพราะว่าตอนนั้นฉันเองก็อยู่ที่นั่นด้วยนะ ว่าแต่ตอนนี้ท่านเทพอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยฉันอยากจะไปเจอตัวจริงเขาจริงๆเลย สถานที่แบบนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นที่ทะเลทรายโกรธศิลางั้นสินะ ชื่อทหารรับจ้างได้ส่งคำเชิญระดับเอสไปแล้ว ชื่อเขา หลินหยวนงั้น และภาพก็ตัดไปณเมืองทรายดำ เอ่ออะไรกันน่ะเป็นแกอีกแล้วงั้นเหรอ วันนี้ฉันไม่สอนอะไรอีกแล้วเหรอนะกลับไปซะเถอะพอดีว่าฉันมีเงินพอค่าเหล้าวันนี้แล้วและข้าก็ขี้เกียจจะขยับตัวแล้วด้วย ไม่หรอกพอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณสักหน่อยนะ คุณได้ทำการยกเลิกการซ่อนอาชีพแล้ว เออนี่มัน นี่แก แกคือนักล่าวิญญาณงั้นสินะ อี นี่มันผ่านมากี่ปีแล้วนะ พวกนักล่าวิญญาณอย่างแกนะ กล้าได้ยังไงที่มาปรากฏตัวต่อหน้าฉัน เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย เฮ้อ อะไรกันนะเร็วมาก เฮ้ยหมอย เฮ้อเฮ้อ เอาล่ะทีนี้พวกเรา จะคุยกันได้แล้วหรือยังล่ะ ถ้างั้นกะต้องการอะไรกันนะฮะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ก็ได้ในเมื่อนายดึงดันที่จะไปที่นั่นงั้นฉันก็จะให้คำใบ้เป็นการตอบแทนนายก็แล้วกันนะ ในตอนแรกภายใต้การปกครองของเจ้าแห่งความมืดที่โลกอมตะแห่งนี้ต้องจมดิ่งในความสิ้นหวังอันไร้ที่สิ้นสุด และด้วยเหตุนั้นควินซี่และภรรยาของเขาจึงทำการต่อสู้เพื่อที่จะทวงความยุติธรรมกลับคืนมา และเขาก็ได้เข้าต่อสู้กับสมุนผู้ภักดีที่สุดของเจ้าแห่งความมืด และหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดนั้นจบลง นักล่าวิญญาณก็ได้สิ้นชีพลงไป แต่ทว่าภรรยาของควินซี่นั้นกลับถูกนักล่าวิญญาณสาปเข้าให้ ในขณะที่เธอกำลังพยายามรักษาควินซี่อยู่ วิญญาณของนางถูกความมืดกลืนกิน จนสูญเสียความทรงจำทั้งหมด และกลายร่างเป็นอสุรกายที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้อีกต่อไป เธอได้กลายร่างเป็นอสุรกายต่อหน้าควินซี่ นั่นจึงทำให้เขาเจ็บปวดเป็นอย่างมาก และหนทางเดียวที่จะทำลายคำสาปและช่วยเหลือภรรยาของเขาได้นั่นก็คือการกำจัดวิญญาณที่แปดเปื้อนของนางทิ้งไป แต่ว่านะ หลังจบศึกนั้นควินซี่นะก็กลับไม่สามารถแม้แต่จะจับดาบของตัวเองได้อีก ทุกคนต่างก็คิดว่าควินซี่นะจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความโศกเศร้าตลอดไปจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ประกาศภารกิจปริศนาขึ้นมาอย่างหนึ่ง และภารกิจนั้นก็คือหากว่าผู้ใดสามารถช่วยเหลือภรรยาของเขาได้ ผู้นั้นก็จะได้รับสมบัติทั้งหมดของเขาไป และหากเป็นนักล่าวิญญาณก็จะได้รับวิธีถอดรหัสสัมผัสแห่งความมืดสมบัติล้ำค่าที่เขาเน่ะได้มาจากนักล่าวิญญาณที่ตายไปแล้วด้วยควินซี่ได้วางแผนใช้รางวัลเพื่อเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้พวกเขาเข้ามาช่วยภรรยาของตนและขณะเดียวกันก็เพื่อชำระล้างแค้นกับเหล่านักล่าวิญญาณที่เหลืออยู่ แต่ทว่าผู้รับภารกิจไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนจนถึงตอนนี้ไม่มีใครเลยสักคนที่จะสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ ฉันได้ยินข่าวลือเรื่องนั้นมาแล้วล่ะถ้างั้นบอกรายละเอียดภารกิจของคุณมาซะ <laughs> ก็ได้ ในเมื่อแก ร้องขอมาด้วยตัวเองแบบนี้จริงๆแล้วฉันก็รอใครสักคนที่จะเข้าไปเล่นเกมเพื่อช่วยเหลือภรรยาสุดที่รักของฉันอยู่พอดี ระบบตรวจพบภารกิจของควินซี่ท่านต้องการรับภารกิจหรือไม่ชื่อภารกิจวิญญาณมรณะของภรรยาเนื้อหาภารกิจปลดปล่อยภรรยาของควินซี่และนำพาดวงวิญญาณของนางไปสู่สุคติจำกัดเวลาภารกิจสิบวันระดับภารกิจระดับเงิน ได้ถ้างั้นฉันตกลง ถ้างั้นฉันก็ขอให้แกโชคดีก็แล้วกันนะบางทีแกอาจจะสามารถทำภารกิจของฉันได้สำเร็จก็ได้ เฮ้ เรื่องนั้นมันก็หากว่าแกสามารถรอดชีวิตกลับมาที่นี่ได้แล้วก็นะ และภาพก็ตัดไปณสุสานผู้ล่วงลับฝั่งทิศเหนือของเมืองทรายดำ คุณได้ใช้น้ำยาสำหรับการมองเห็นในที่มืด สุสานผู้ล่วงลับแห่งนี้มีทั้งหมดห้าชั้นเป็นที่ฝังศพของตัวละครที่ไม่ได้ถูกผู้เล่นควบคุมและตายไปแล้วทั้งหมดในเมืองทรายดำ นอกจากนี้บางครั้งก็จะมี monster ประเภทไม่มีชีวิตอย่างซอมบี้โครงกระดูกและพวกภูตผีปรากฏตัวออกมาด้วย และเลเวลของ monster พวกนี้ก็จะสูงขึ้นในทุกๆชั้นที่เข้าไปด้วย ชั้นแรกจะเป็นพวกซอมบี้เลเวล หนึ่งถึงสาม ส่วนชั้นที่สองเป็นพวกโครงกระดูกเลเวล สี่ถึงหก ชั้นที่สามเป็นพวกภูตผีเลเวล เจ็ดถึงเก้า และก็ชั้นที่สี่ เป็นกูเลเวลสิบงั้นสินะ ถ้างั้นเอาเป็นว่าฉัน <laughs> มุ่งหน้าขึ้นไปชั้นที่สี่เลยก็แล้วกันนะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แด่ผู้วายชนณชั้นที่สี่ ดูเหมือนว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตรงนั้นนะ แจ้งเตือน monster ปลดใช้งานหัวฉีกกระชาก ระบบตรวจพบกูชั้นยอดเลเวลสิบพลังชีวิต สองพัน พลังโจมตี สี่ร้อย พลังป้องกัน สี่สิบ skill กัดฝังพิษทะยานผนังและหัวฉีกกระชาก ฆ่ามันซะ เปิดใช้งานก้ามทลายปัตภี ยิชตายซะ ยิช เยอะ ยิช โอ้จริงด้วยสิก็จะมองข้ามแกไปแล้วนั่นนี่ ยิช ยินดีด้วยกับโพสต์คุณได้จัดการกูเสร็จสิ้นแล้วคุณได้เลื่อนระดับเป็นเลเวลสิบสอง ดูเหมือนว่าจะจบเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยฮะ น่าเสียดายที่วิชาอัญเชิญทมิฬนั้นสามารถชุบชีวิตและควบคุมได้แค่พวกซอมบี้เท่านั้น แต่ว่ามันกลับใช้กับ monster ประเภทวิญญาณไม่ได้ ฮะอะไรกันนะ เย้ นี่มันอะไรเนี่ย เย้ ยี่ บ้าเฮ้ยแย่แล้ว เย้ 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 ฮะ นี่มันที่ไหนเนี่ย หรือว่าจะเปลี่ยนพื้นที่แล้วงั้นเนี่ย <laughs> ในที่สุดก็รอจนได้เจอแกสักทีนะ เฮ้ย เลือดและเนื้อที่สดใหม่ <laughs> คนคนนี้คือวิญญาณอาฆาตระดับบอสเลเวลสิบแปด งั้นก็แสดงว่าที่นี่คือชั้นที่ห้างั้นสินะ เฮ้ยฉันจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆเลยล่ะ เอ้ย เฮ้ย <laughs> ไปตายซะ บอสใช้ skill บุปผามรณะ เฮ้ยเย้ ยุบเย้ ฮะไอ้เจ้าหนวดพวกนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่านะการโจมตีเพียงแค่นี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรฉันได้หรอกนะเฮ้ย เย้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เย้ เฮ้ยอะไรกัน ยา ยา บอสใช้ skill เสียงกรีดร้องของแมนซี เยอะ เยอะ ไอ้เจ้า skill นี่มันเป็นแบบ skill หมู่งั้นเหรอไม่สิหรือว่านี่จะเป็นการอัญเชิญกันนะ ใช่จริงด้วยสินะ ไอ้เจ้าพวกนี้มัน คือ เอ็น พี ซี ของเมืองทรายดำที่ถูกฝังอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ไม่เพียงแค่นั้นนอกจากชาวเมืองดั้งเดิมแล้วก็น่าจะรวมไปถึงผู้ท้าชิงที่ล้มเหลวในภารกิจของฟินซี่ด้วย พวกเขากำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ที่เธอคิดจะชุบชีวิตพวกมันขึ้นมาจริงๆงั้นเหรอ และก็นะจำนวนที่อยู่หลังประตูบานหนึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว ไม่นึกเลยว่าไอ้เจ้าบอสนี่มันจะสามารถชุบชีวิตของเงากระดูกพวกนี้ขึ้นมาได้แบบนี้เนี่ย ถ้างั้นพวกแกเองก็จงออกมาให้หมดซะสมุนของฉัน แยกย้ายกันไปไปประตูพวกนั้นซะ มันช่วยไม่ได้ถ้างั้นฉันจะใช้เหล่าซอมบี้ของฉันเป็นโล่เนื้อเพื่อต้านพวกมันเอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะเปิดใช้งานสถานะกระหายเลือด เข้าสู่ระบบกระหายเลือดแล้ว เอาล่ะหัวหน้าโคโบลแมงป่องผลึกอัศนี ถึงตาของพวกแกแล้วไปจัดการมันซะ แมงป่องอัศนีเปิดใช้งานก้ามทลายปฐพีแล้ว หัวหน้าโคโบลเปิดใช้งาน skill โจมตีหนัก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เหรอ วิญญาณอาฆาตเป็น monster ประเภทภูตผีร่างกายสามารถทะลุผ่านสิ่งปลูกสร้างได้และยังสามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ครึ่งหนึ่งอีกด้วย ถ้างั้นก็คงจะช่วยไม่ได้คงต้องใช้ตาประทับวิญญาณเพื่อสร้างความเสียหายกับมันสักหน่อยแล้วล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องจำกัดการเคลื่อนไหวของมันสักก่อนแหละนะ ถ้างั้น ก็รับนี่ไปซะ ยิช ยาอา โจมตีโดนเป้าหมายแสดงผลพิษอัมพาตแล้ว ยังไม่จบเพียงแค่นั้นหรอกนะถ้างั้นก็เอานี่ไปกินซะ เยอะ เยอะเยอะ เยอะ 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 โชคดีแฮะ ก็อย่างที่คิดไว้เลยเลยนะพอโดนตาประทับวิญญาณเข้าไปหนหนึ่งความเร็วของมันก็ลดลงเยอะเลยล่ะ จงคำรามออกมาซะเจ้าหมาป่าคลั่ง วู้ เปิดใช้งาน skill การคำรามของหมาป่าคลั่ง เยอะเยอะ เป้าหมายติดสถานะมึนงงแล้ว ถึงว่ามันจะมึนงงไปแค่ห้าวินาทีก็เถอะแต่นั่นมันก็เหลือเฟือแล้วล่ะ ถ้างั้นมาดูกันหน่อยสิว่ากาจะทนได้สักกี่น้ำเย้ย เยอะเยอะเยอะ damage ลบห้าสิบลบห้าสิบลบห้าสิบ ลบห้าสิบลบห้าสิบลบห้าสิบเยอะเยอะ เยอะ บอสเปิดใช้งาน skill ระเบิดซากศพเหรอ ยะ เหรอ skill ระเบิดซากศพงั้น ให้ตายสิไอ้เจ้านี่มันคิดจะระเบิดพวกซอมบี้ เอ็น พี ซี เพื่อถล่มทั้งสุสานนี่ลงมาเลยหรือไงกันนะ และตอนนี้กองทัพซอมบี้ของฉันก็ถูกจัดการไปจำนวนมากเลยเหลือเพียงแค่สองสามตัวแล้ว แต่ดูเหมือนว่า มันจะจบแล้วเหรอนะ ได้เวลาที่จะต้องคิดบัญชีกันแล้วล่ะ ถ้างั้นก็จงสลายไปซะ ยี่ ยะยะ ยะ ยะไม่ไม่ บอสเข้าสู่สภาวะใกล้ตายพลังชีวิตเหลือสามร้อย พลังชีวิตเหลือสองร้อย หนึ่งร้อย สามสิบ ยะ ขอแสดงความยินดีคุณได้สังหารวิญญาณอาฆาตได้รับค่าประสบการณ์แปดร้อย เออเอาละ คงจะจบแล้วสินะเนี่ย ขอบคุณมากนะ มนุษย์ผู้กล้าหาญ คุณได้รับแหวนแห่งรัก ไอเทมของภารกิจไม่สามารถทิ้งได้ไม่สามารถขายได้คำอธิบายแหวนวงนี้คือแหวนมั่นที่ควินซี่มอบให้แก่ภรรยาของเขาและยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของทั้งสองด้วย รางวัลที่ drop จาก monster มีเพียงแค่แหวนวงนี้วงเดียวเองงั้นเหรอเนี่ย หืม นี่มัน คัมภีร์นี่ เอาละครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป พากย์ผิดพากย์ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายฮะไว้เจอกันไปแล้วไปแล้ว